กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมนะฮะอยู่กับผมเกม The Last Threat นะฮะผมก็เป็นเกมวางแผนนะฮะผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะมาถึงเขาว่านี่ครับผม <laughs> เป็นดาราดังนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของตัวละครตัวนี้นะฮะซึ่ง ไม่ทราบว่าไอ้ตรงที่เราไปอยู่ตะเกียมันเป็นอะไรนะแต่ว่านี่ก็ กลับมาจากงานเนาะอันนี้ก็รูดซิปนะครับผม รูดซิปไปนะกดตามที่เขาแนะนำผมไม่ได้เล่นก่อนแต่อย่างใดนะเล่นพร้อมเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรน่าเล่นก็จะเป็นเกมแนววางแผนด้วยนะครับผมก็รอติดตามว่าวางแผนยังไงเนาะ เนี่ยผม ตอนแรกผมก็ดู trailer มาเอ้ยเชื่อเหมือนเกมผีอะไม่ใช่นะผม ไม่ใช่ครับผมเนี่ยเรื่องราวของมันก็ ค่อนข้างจะซับซ้อนสับสนอยู่นะ <laughs> ก็เล่นเลยแล้วกันนะฮะให้เสียเวลา The Last Threat นะครับผม อ่ามันให้ไปไหนวะ <laughs> ให้เลือกตัวละครเหรอมีสองสองเผ่านะสองตัวละครไม่ใช่สองเผ่า เนี่ย เขาก็ให้เล่นเล่นเนาะเราก็ลากมานะผม กด skip ข้ามไปเลยนะผม อ่ามาถึงก็ จะเป็นการสร้างฐานทัพเนาะประมาณนี้นะผม กดข้ามไปเลย อ่าสร้างฐานทัพขุดทรัพยากรนะเป็นเกมแนววางแผน strategy นะ อ่า เป็นการวางแผนนะ นี่ครับผม ก็ เอาช่างนะไป หาทรัพยากรนะ เพื่อจะทำแบบฐานทัพของเราเนาะ เมลนะฮะแจกอะไรมานะฮะ อ่าอันนี้ก็บอกว่าให้ทำตาม อันนี้เนาะหนังสือสมุดเนี่ยทำเสร็จก็จะเป็น quest เนาะ นี่ฮะให้ทำตามที่มันบอกไปนะอัปเกรด ให้ใครเล่นไม่เป็นนะให้อัพตามที่หนังสืออันนี้อ่า ภารกิจอะเนาะเออไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย เนี่ยให้ทำตามนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็จะเล่นไม่ยากนะ นี่นะมันจะพาไปหาของทรัพยากรภาพสวยนะ เล่นใน BlueStacks ภาพสวยมากนะฮะ นี่เขาวิ่งไปหาของนะผม รอสักครู่นะฮะ เห็นไหมเสร็จแล้วแนะนำปึ๊บ เสียดายไม่มีภาษาไทยนะฮะมีแต่ภาษาอังกฤษ ก็เดาๆเอาได้อยู่เนาะมันก็จะให้บอกเอ้ยอัพนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็อัพไปนะผม อ่าใครเป็นสาวกเกมแนววางแผนนะฮะ ไม่ควรพลาดสมัยก่อนเกมแนววางแผนเกมพวกนี้ จะนิยมมากในอ่า พี ซี นะครับผมเนาะ ซื้อแผ่น พี ซี มาสมัยก่อนนะแล้วก็มาลงใน Windows เรานะ ประมาณนั้น เล่นได้ยาวๆอ่ะนะผม เนี่ยเกี่ยวกับพวกเหมือนแบบ โลกแบบสมัยแบบเหมือนเลสเลส อะไรนะ เออ เหมือนพวกสัตว์ประหลาดที่กลายพันธุ์อะไรประมาณเนี้ยนะผม อ่ะนี่ก็มาถึงก็มีการไล่ล่านะผมนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อยิงยิงสาดกระสุนยิงครับผมนี่นี่นี่ เอ้ยภาพสวยมากนะฮะ ยิงแบบอย่าให้เราตายนะผมเนี่ยกาดกระสุนยิงพวกศัตรูให้หมดนะฮะ นี่ครับผม ภาพสวยนะฮะ เอฟเฟกต์เสียงน่าจะสนุกแหละแต่ว่าผมไม่ได้เปิดเนาะ เนี่ยมาถึงก็เปิดฉากครับผม โดนไล่ล่าเลยนะฮะ มาอีกแล้วครับผม เนี่ยยิงพวกมอเตอร์ไซค์ก่อนนะฮะ อ้าวตอนนี้มีอันนี้ทิ่มลงไปนะฮะนี่ครับผม มีคนช่วยนะมีคนช่วย อันนี้ละคืออะไรอะ อ๋อไอ้เหี้ยส่งเหมือนทานฟา <laughs> เหมือนหุ่นทานฟอร์เมอร์ลงไปทุบเลยกี้เนี่ย นี่ครับผมไป เสร็จแล้วครับผม แอบฉากแอคชั่นมาเท่จริงๆเนี่ยภาพสวยนะ อ่าตอนนี้เขากำลังคุยวอลกันอยู่นะฮะ มีอีกไหมมีครับผม ทำไงดีผมไม่ได้ตั้งปุ่มด้วยนะผม ใส่เข้าไป นี่ฮะขีปนาวุธจรวดนะฮะยิงเข้าไป ลากอ๋อลากเข้าไปเนี่ยตุ้มเนี่ย อ้าวลากแล้วไม่ตายเหรอ นี่ไงลากให้โดนมอเตอร์ไซค์ ตุ้มทีเดียวหายนะผม ก็เล่นตามที่เคสเขาแนะนำนะผม เอ้ยมีตัดฉากแอคชั่นมาแบบนี้ด้วยว่ะ เนี่ยสวยงามสวยงาม ดูพื้นผิวนะทำได้ดีมาก อันนี้รถโอ้โหรถอะไรวะเนี่ย รถหุ้มเกราะด้วยยิงไม่เข้านะผม ดูเกมมันจะสอนเรายังไงนะ ติดระเบิดเหรอ เฮ้ยมันระเบิดพีชีพนี่หว่า ยิงยังไงอะ ไม่สอนด้วยจรวดเหรอ โอ้ยเกือบตายนะฮะ ไป ซิงกระบะนะฮะ อันนี้ก็เป็นฉากของแอคชั่นนะผมไม่รู้ว่าในเกมจะมีฉากแบบนี้เยอะขนาดไหนเนาะ ประมาณนี้ครับ chapter นี้ผ่านไปแล้วต่อไป chapter นี้ต่อนะฮะ อ่าตะกี้ก็เก็บทรัพยากร นี่ไงตัวที่เราได้มา <laughs> หุ่นยนต์หมีฮะน่ารักเชียวนะฮะ อย่าบอกนะมีให้เลือกตัวฮีโร่ด้วยนะฮะ นี่ต่อไปแล้วก็สำรวจนะครับผมนี่ ออกส่งกองกำลังสำรวจ กับสาวน้อยคนนี้ มีอย่าบอกนะว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหน้าว่าแล้วไง <laughs> ปีศาจทะเลทรายเนี่ย เกมทำดีอยู่นะครับผม อ่าอ่าลุยไป อยู่ตรงไหนเอ่ย วิ่งหนีกันเป็นแถวเลยอ่ะอ้าวไอ้นี่เราก็ต้องวิ่งหนีอ่ะ เอาครับด็อกเตอร์ มาเจอกับพวกสัตว์ประหลาดทั้งหมดเลยโอ้โห โดนล้อมนะฮะด็อกเตอร์นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังคุยกับดอลล่าร์นะกำลังจะมาช่วยนี่ไง ไป เนี่ยวิ่งไปแล้ว ด็อกเตอร์วิ่งหนีไปแล้วนะฮะ นี่อเล็กก็มาช่วยนะฮะ ลุยเลยครับผมรออะไรล่ะ เนี่ยมีคนมาช่วยสามสามโอ้ยศัตรูเยอะมากนะฮะ โอ้ศัตรูเยอะมาก เนี่ยชนะได้ผมนี่ไปช่วยตรงนู้น เอาไม่ไปอ่ะ เฮ้ยไม่มันไม่เดินทับวะ ไม่เดินทับนะผม อ๋อต้องโยกอย่างนี้ ตรงลากตึงไปนะครับถึงจะเดินทับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องกดวงกลมแล้วก็ลากนะฮะ นี่มันถึงจะไป โอเคครับผม ประมาณนี้ครับการต่อสู้โอ้โหมาอีกครับผม เยี่ยมาโคตรเยอะนะผม อ่าคุยกันไปนะผม จะต้องหนีแล้วประมาณนั้น มาตั้งหลักตรงนี้ครับผม นี่ ก็จะมีวอลบอกมาต่อโอ้โห เป็นฝูงเลยครับกองกำลังนี้นะฮะ นี่ฮะเจอโอ้โหนี่ไงที่ยิงไปที่ ยูเครนนะผมนะ <laughs> เออ จรวด ความเร็วเหนือเสียงนะฮะ เอา หนีเหรอไปด้วยดิ เฮ้ยเรากดอะไรไม่ได้เลยท่าน อ๋อ นี่ไปสร้างเมือง โอเค นี่ไง ปักหลักปักฐานอยู่ที่นี่ครับ สร้างเมืองสร้างอุปกรณ์นะ เมือง แม่งเหมือนเกมคอมเลยท่านนะ ภาพสวยเหมือนเกมคอมเลยนี่ สร้างลานเฮลิคอปเตอร์นะผม ประมาณนี้เลยนะฮะ เฮ้ย สวยดีภาพ แต่ผมยังเล่นไม่ค่อยถนัดครับแนวนี้ โอเค กดตรงเฮลิคอปเตอร์นะฮะ อัปเกรดหรือเปล่า ไม่ใช่ อย่าบอกนะ ส่งเครื่องบินไปหาทรัพยากร นี่ไงจริงด้วย โอเคนะฮะ กลับมาเร็วจังวะ <laughs> ยี่ห้ออะไรมันบินไวจังวะ นี่ครับ ได้ตัวละครฮีโร่มาใหม่ครับหนึ่งตัวนะฮะ ไอ้ย่าโคตรเท่เลยผม เป็นไง สวยงามนะฮะ อ่า เล่นไปเรื่อยๆครับ เกมมันจะสอนเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวก็เล่นเป็นเองนะผมเนาะ ระบบค่อนข้างจะโอเคอยู่ ไอ้ย่าอย่างเท่เลยว่ะ นี่ฮะ มันก็ให้ building ต่อนะฮะ นี่ก็ ทหารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ย ค่ายทหาร อ่า เสร็จแล้วนะฮะ นี่น่าจะเป็นค่ายทหารนะผมเนาะ สาวกแนวเนี้ยวางแผนน่าจะรู้ดีนะฮะ นี่ train train นี่เอาพวกทหารอันนี้ไปก่อน กากาไปก่อน อ่า ประมาณนี้นะฮะ โอเค อ่า ดู World Map นะฮะ ชีต confirm ให้ไปตีพวกกะโหลกกะลาอยู่ตรงนี้ โอเคนะฮะ อ่ะ แม่ทัพเราเป็นหุ่นยนต์นะฮะ หมีกระป๋องนะฮะ โอเคประมาณนั้น แจกไหม แจกอะไรหรือเปล่านะฮะ อ๋อ แจกนิดหน่อย ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพื่อนๆก็ไปเล่นต่อเองแล้วมันจะยาวนะฮะ นี่ แล้วก็เข้าไปในบ้านเราได้ใช่ไหม เนี่ย เข้าไปในหมู่บ้านเราได้เหมือนเดิมนะฮะ สร้างนู่นสร้างนี่ อัพทหารที่บาดเจ็บอะไรเงี้ยผม ก่อสร้างนู่นก่อสร้างนี่เนาะ ทำตามที่เขาแนะนำแล้วกัน ก็ใครชอบแนวนี้นะฮะ เหมือนเกม พี ซี เลยนะฮะ ก็มาลองเล่นดูนะฮะ ภาพสวยดี ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเกมด้วยนะฮะ ก็แนวนี้เป็นแนวแปลกใหม่ดี ก็ใครชอบก็จัดไปเลยนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ